สวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหม รัวหนึ่งสองโอ้ได้ยิน ตอนนี้บรรยากาศ เย็นๆครับที่บ้านลุงชาติ ไม่เย็นแล้วนะค่ำแล้วเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูบ้านนานแล้ว แล้วดู ตอนนี้ต้นไม้ สูงขึ้นเยอะแล้ว ต้นไผ่ ไผ่ก็ขึ้นสูง นานแล้วครับนะไม่ได้เห็นบ้านลุงชาติกัน ตอนนี้ ดูบรรยากาศ มีพญานกอินทรีด้วยนะ รอบๆบ้าน นี่คือบ้านสวนของลุงชาตินะ รถก็จอดอยู่นี่ พี่ใหญ่ฟอร์ดเรนเจอร์ ปีนี้ได้กินมะลม นะ มะลมเยอะเลย สวัสดีตอนเย็นครับ ทุกคน ลุงไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูบ้านนานแล้วครับ ตอนนี้ที่บ้านลุงไอ้นี่ต้นตะขบ เรียกว่าต้นอะไรตักกี้ นะ ที่นกชอบกิน นะ ดูลูกมันสิมีไหม นี่ไงลูกมัน เห็นไหม ลูกตะขบลูกตะกี้ ลุงก็ปลูกไว้ให้นกมากินกัน ใครที่ไม่ได้เห็นบ้านลุงนานแล้วนะ ลุงไม่ได้ไลฟ์สดมาเกือบครึ่งปี นะ วันนี้ไลฟ์สดให้ดูครับ หน้าบ้านประตูบ้านลุงก็ยังเป็นแบบเดิมๆลุงครับทักดูดวงส่วนตัวได้ไหมได้เพิ่มเพื่อนเลย เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะ หมายเลขโทรศัพท์ เพิ่มเพื่อนในไลน์นะ เดี๋ยวให้ลุงไลฟ์สดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวดูดวงให้ ใครที่ มีความไม่สบายใจ นะ มีความไม่สบายใจ เรื่องดวงชะตา ก็ดูดวงส่วนตัวได้นะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ลุงดูให้ทักมา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบ้านบ้านก่อน นี่หน้าบ้าน เดี๋ยวลุงจะโชว์ต้นไม้ที่เขาเรียกว่า อะไรต้นปีบหรือที่เรียกว่ากาสะลอง นะบ้านลุงชาติเนี่ยมีโคมโซลาร์เซลล์ด้วย อันนี้ เห็นไหม ต้นปีบ ส่วนมากที่เขาปลูกกันต้นปีบคือดอกขาวใช่ไหม แต่ถ้าเป็นกาสะลองเนี่ย นะอันนี้ปีบดอกเหลืองเขาเรียกว่ากาสะลอง ในของลุงเนี่ยดอกเหลือง เอามาปลูก สี่ต้น <laughs> ตายหมด เหลือรอดมาต้นเดียวหน้าบ้านเลย เหลือรอดมาต้นเดียว ก็เป็นความโชคดีของลุงนะ มันรอด มันรอดมาให้เรา ตรงนี้ก็เป็นชาดัด ต้นชาดัด ก็ ยังตกแต่งไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูบ้านลุงนานแล้ว เอฟ ซี อันนี้บอระเพ็ดครับ ลุงปลูกบอระเพ็ดที่รั้วหน้าบ้านเลย ความคืนขม <laughs> อย่าไปอะไรมากมายนะครับมันเป็นต้นยาสมุนไพร นะ อย่าไปคิดอะไรมากปลูกต้นไม้ นะ เข้ามาปุ๊บก็บอระเพ็ด นะ ได้เป็นยาด้วยครับนะ เนี่ยเป็นยา เป็นยาอายุวัฒนะ นี่เพิ่งขึ้นนะฝนมา ไฟนี่แผงไฟนี่โซลาร์เซลล์นะครับอยู่อยู่ทั้งคืนเลยนะเนี่ย เนี่ยอยู่ทั้งคืนเลย เนี่ย เช้าเนอะยังยังติดอยู่เลย เช้ามาก็ยังติดอยู่ลูกนี้ ลุงซื้อมาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ น่าจะใช่นะลูกนี้ ลูกใหญ่เลยครับเท่าลูกบอลเลย ก็มีต้นสักมีหน้าบ้านนะมีศักดิ์ศรีเลยลุงลุงมีศักดิ์ศรีเลยหน้าบ้านเนี่ย ต้นสัก แล้วก็ เอ่อใครโอ้มืดเนาะตรงนี้ ทับทิมครับทับทิมลูกแดงๆนี่ทับทิมนะ ทับทิม นี่คือบริเวณบ้าน บ้านของลุงชาติ หมอดู นะลุงชาติเทพพยากรณ์ นะหมอดูชาวบ้าน บรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านเรือนไทย สวยๆ คุณป้าเห็นเห็นเห็นเงาคุณป้านะตะคุ่มตะคุ่มอยู่นะ <laughs> อยู่กันอย่างนี้ครับเงียบสงบ ร่มรื่น เห็นก็อิจฉากันนะ ลุงปลูกทุเรียนไว้ด้วยนะ ดูสภาพดูไกลๆมีศาลเจ้าที่นะ มีศาลเจ้าที่อยู่ มันมืดแล้วนะมองไม่เห็นต้นไม้ที่จะนั่นนะ เห็นแต่บ้านสวยๆนะ เห็นเจ้าของบ้านแล้ว <laughs> เป็น เป็นเขาเรียกอะไร คนโบราณ นะ ท่านเจ้าคุณ <laughs> ท่านเจ้าคุณเดินชมดูบ้าน ต้นไม้สูง เสียงจิ้งหรีดเสียงเลไลมันร้อง ต้นไม้ลุงปลูกไว้เยอะ นี่อันนี้ต้น พยุง สูงท่วมหัวแหละนะต้นพยุง ถอดแว่นแล้ว คนโบราณเลยลุงนะ ยิ่งตัดผมทรงนี้ด้วยแล้วก็ เมฆฝนมาอีกแล้ว นะ <laughs> วันนี้คุณหลวงพาเดินชมบ้าน ทั้งคืนครับ ใครจะดูดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวคุณหลวงดูให้ <laughs> ไม่ได้รีวิวไม่ได้ไลฟ์สด <coughs> ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมบ้านลุงชาติมานานแล้วเสียงชัดไหมเสียงชัดไหมเออใครตอบลุงหน่อยดิลุงก็ลืมถามไป เสียงชัดไหมครับ เดี๋ยวใส่แว่นก่อน
ที่ไหนเลย
น่าอยู่มากเลย
อ๋อพัดลมแก้วหรือพัดลมบัง
อ๋อ
พัดลมหลังลั่นเลยอยู่ห้องเหรอ
อืม อ่าเดี๋ยวให้ดูบ้านอีกให้ดูบ้านปุ๊บกลับหน้ากล้องกัน
แล้วก็กิน
มันมืดแล้วนะดูดูเมฆข้างบน เมฆฝนมันมาอีกแล้วเนี่ย
ฝนตกแน่นอนแน่
เห็นไหม เมฆฝนมาอีกแล้ว เริ่มมืดแล้วครับนะบรรยากาศเริ่มมืดแล้ว
เออโหเมื่อวานน่ากลัวมาก
บ้านลุง บ้าน คือเป็นบ้านไม้อะนะ บ้านไม้ เนี่ย ใครไม่เคยอยู่นี่ก็ ยังตกแต่งอีกโอ้ <laughs> บ้านลุงมีพินแคนด้วยนะเนี่ย สายขาดซะแล้ว นะ มีพินแคน นี่ยืนบุยืนอยู่บนบ้านนะ มองลงไปข้างล่าง นะคือคนที่กลัวเนี่ยนะ โอ้ที่ไหนครับ วันชนา บ้านผมกำลังฝนตก นะโอ้นี่ลุงปลูกต้นไอ้นี่ไว้ เห็นไหมเนี่ย ว่านชักมดลูก นะว่านชักชักมดลูกหูแตกหน่อนะใครหาว่านชักมดลูกสดๆนะใครต้องการนะบอกลุงนะเดี๋ยว เราจะไปปลูกหรือจะอะไรก็เดี๋ยวลุงแบ่งให้ปลูกนะมันแตกหน่อเยอะเลยนะ หัวเบ้อเร่อเลยหัวยังใหญ่เลย <laughs> ว่านชักมดลูก ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวต้องกลับหน้ากล้องเราถึงจะเห็นเออ ต้นไม้เนี่ยลุง ลุงปลูก มันจะมี ชมนาท นะต้นชมนาทต้นไผ่ พาดูกลางคืนนะเนี่ย พาดูเที่ยวบ้านกลางคืน โอ้โห มืดเลย เห็นไหม ถ้าคนกลัวนะครับลุงบอกได้เลยว่าอยู่ไม่ได้ นะคนที่ที่กลัวนะ กลัวกลัวความมืด กลัวสารพัดเลย ประเภทแบบหลอกตัวเองอะนะนี่ลุงเดินลอดใต้กอไผ่กอไผ่สูงแล้วครับ ข้างบ้านทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้โห ฝนกำลังมา เมฆกำลังมาเนาะ นี่ครับ นะ ชัดครับหนึ่งจักรวาล ว่า จังหวัดเลยค่ะปทุมครับลุง สวัสดีครับทุกทุกคนครับนะลุง ไม่ได้ไลฟ์สดมัน เกือบปีนะ นานมากเลยนะเกือบปีแล้วที่ลุงไม่ได้ไลฟ์สดโอ้ตรงนี้สว่าง ก็ เป็นโอกาสที่ อุ้ย <laughs> ลุงบอกแล้วไงว่าที่นี่คือคือชนบท นะ บ้านนอกต่างจังหวัดถ้าคนที่เป็นคนที่กลัว นะเป็นคนขี้กลัวลุงบอกได้เลยอยู่ไม่ได้ คนที่จะอยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดชนบทนะ เรื่องกลัวผีนี่ต้อง เลิกเลยนะ <laughs> นะ กลัวผีแล้วอยู่ไม่ได้นะอืมตรงนี้แจ่มเพราะลุงมีไฟโซลาร์เซลล์ นี่เห็นไหม ลุงใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งนั้นเลย ที่บ้าน
ก่อนไปฉี่ก่อน เออฉี่ตรงนั้นแหละฉี่เลยลูกฉี่เลยฉี่เลย
อืม
ฉี่เลยลูก
โอ้ย
เออฉี่เลยลูกเดี๋ยวจะได้นอนเร็วๆล้าง
เห็นไหม ถอดแว่นก็เป็นคุณหลวงแล้ว
เร็วๆ โอ้ยฉี่เลยลูกฉี่ก่อน
<laughs>
ฉี่ก่อนลูกเดี๋ยวน้องจะได้นอนด้วยจะได้
ไม่รู้เนาะเรา
ไปฉี่ก่อน เออเออ
หนวดก็ให้
ลูกเก่งเก่งเก่งโอ้โห
หน้าตาก็ให้ ครับนะแล้วก็ชอบอยู่แบบนี้ด้วยลุงชาติ
เก่งลูกเก่ง
นะลุงก็ชอบอยู่ของลุงเงียบๆสงบ นะ นั่งสมาธิกรรมฐาน
เอาพี่เบย์เช็ดถูก่อน
นะนั่งอยู่หน้าบ้าน
ไปแล้วเดี๋ยวพ่อพ่อไป
เมื่อเช้านั่งสมาธิ <laughs> เกือบตกเก้าอี้ มันเข้าสมาธิไปเรื่อยอากาศมันดีนะอากาศมันเย็นเนี่ยลมมันพัดเนี่ยดูสิดูยอดไม้เห็นไหม เนี่ยที่บ้านลุงอากาศมันเย็นลมมันพัดลุงก็นั่งสมาธิไป เกือบตกเก้าอี้ มัน มันเข้าภวังค์ <laughs> นั่งกับบนเก้าอี้ไง แต่ถ้านั่งกับพื้นน่ะดี แต่ว่าทำสมาธินั่งตรงไหนก็ได้ทำอะไรนั่งไป โอ้มีเครื่องบินบินผ่านด้วย มีเครื่องบินบินผ่านด้วยนะ ไหนอะ ยังมองหาอยู่เลย <laughs> สวัสดีครับทุกๆคนครับลุงยังมี ใจวัยรุ่นอยู่เลยนะครับผมเนาะ <laughs> ยัง ยังไม่ยอมเดี๋ยว สิ้นปีนี้ก็รับเบี้ยคนชราแล้วอะ เออ ชีวิตเป็นแค่ตัวเล็กอู้พระจันทร์สวยครับไง เห็นไหม พระจันทร์ไหม อืม ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะก็มาคุยกันบ้าง ใครที่ทำยูทูบเบอร์นะ <laughs> ลุงขอเตือนเลยนะยูทูบเบอร์ อย่า อย่าผิดกฎนะถ้าผิดกฎโห ลำบากนะศึกษาให้ดีนะครับ ใครที่ทำช่องทำ YouTube อย่าทำผิดกฎเด็ดขาด ไปคลิกดูนะครับในกฎ YouTube กฎของชุมชน เขาห้ามอะไรมีเยอะเลย อย่าทำผิดนะ ทำผิดนี่ลำบาก นะ บอกไว้เลยนะ <laughs> ไม่มีการเตือนนะถ้าทำผิด โป๊ะเลยปิดสร้างรายได้ทันที นะครับ รอนานเลยล่ะ เป็นไงครับบรรยากาศ ใครสงสัยอะไรมาถามมาเดี๋ยวลุงตอบให้ แต่แปลกนะ ที่อื่นเนี่ยบ้านอื่นเนี่ยนะเขาบอกยุงเต็มหมดเลย แล้วฝนมันตกอย่างนี้นะ เอาแล้วดูนี่เนี่ยลุงนั่งอยู่เนี่ย เนี่ย ลุงนั่งอยู่เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ยังไม่มียุงเลย <laughs> เนี่ยลุงนั่งอยู่เนี่ยนะเนี่ยเห็นไหม นั่งอยู่เก้าอี้นั่งอยู่ลานหน้าบ้าน นะลุงก็เขาก็ถามนะ มีคนก็ถาม เอออาจารย์ บ้านอาจารย์มียุงไหม มันก็มีนะจะบอกว่าไม่มีก็เดี๋ยวก็มุสา มันก็มี แต่ มันไม่กัดลุงอะ <laughs> ลุงก็ เออ ก็โชคดีไปอย่างเดี๋ยวขยับเก้าอี้กัน นะ เออ เห็นไหมบรรยากาศลุงผมเห็นแล้วชอบมากเลยเลยเออ <laughs> อืมชอบนะอืม คือที่ที่ที่บ้านลุงเนี่ย ยุงก็มี แต่ เนี่ย ดูสิ ตั้งแต่ลุงไลฟ์สดมีใครสังเกตเห็นไหมว่าลุงปัดไล่ยุงอะ ไม่ได้ปัดเลยนะ ลุงไม่รู้นะ <laughs> เราทำกรรมฐานเราทำสมาธิแผ่เมตตา ใช่ไหม เราไปนั่งสมาธิเนี่ย สังเกตดูดิ คนที่ที่กรรมฐานที่สมาธิไม่นิ่งอ่ะเวลานั่งสมาธิเดี๋ยวยุงกัดก้น ยุงกัดก้นยุงกัด <laughs> สารพัด เราก็ไม่ได้คุยนะว่าเออเราเก่งเราไม่เก่งหรอก นะครับหรือว่าเป็นว่าเลือดเรามันไม่อุ่น นะยุงมันก็เลยไม่อยากมากัดมากิน <laughs> แล้วดูได้บรรยากาศมันน่าไหมล่ะเนี่ยยุงเนี่ยเยอะเลยนะเนี่ย บรรยากาศนะดูสิ เนี่ย เนี่ยรอบบ้านลุงเนี่ยป่าทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยต้นไม้เนี่ยที่ลุงปลูกไว้เนี่ย เต็มไปหมดเลย เนี่ยแล้วฝนตกเลยเห็นไหม มืด นั่นก็ศาลเจ้าที่ เนี่ย ก็เริ่มมืดเลยเนี่ยมืดมืดมืดไปหมดเลยเนี่ย ลุงก็นั่งอยู่เนี่ย มันมีไหมละยุงอ่ะมี <laughs> มันก็บินวงเวียงวงเวียงอยู่เนี่ย นะลองดูนะครับใครที่ ใครที่ปฏิบัตินะสายปฏิบัติเนี่ยลองดูได้เลยครับ นะบางคนนั่งกันอยู่เนี่ยบางคน ยุงไม่กัด บางคนยุงยุงเกาะเฉยๆนะแต่ไม่กัด นะ เกาะเฉยๆแต่ไม่กัด แต่บางคนโอ้โหกัดตูดลายเลย <laughs> กัดก้นลายเลยแล้วกันนะบางคนนะ นะ จริงๆนะนี่นี่นี่ เขาเรียกอะไรปัจจตัง ใช่ไหม ปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตน นะครับนะคนที่ปฏิบัติ นะครับพระสายปฏิบัติอันนี้ลุงก็ไม่รู้นะว่าพระอาจารย์ลุงเขาดูอยู่หรือเปล่า นะเพราะเราไลฟ์สด ถ้าดูอยู่นะครับคิดถึงนะอาจารย์ <laughs> อาจารย์ลุงชาติอยู่นู่นนะจังหวัดชัยภูมิ อยู่ภักดีชุมพล ใครอยู่ใกล้นะครับใครอยู่ใกล้ไปนะครับวัดป่าคำจันทร์ พิมพ์พิมพ์ใน Google เลยวัดป่าคำจันทร์ อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิไปได้เลย นะครับไปปฏิบัติได้เลยที่นั่น นะ สายปฏิบัติ ไปเลยครับนะไปแล้วดี ใครสะดวกที่ไหนก็ไป เอ้ามีคอมเมนต์มาเดี๋ยวลุงใส่แว่นอ่านก่อนนะ เดี๋ยวใครจะดูดวงนะครับเดี๋ยวลุงไลฟ์สดเสร็จแล้ว เตรียมตัวนะอาบน้ำอาบท่า นะ ผมขอให้คุณลุงมีความสุข มากๆนะครับ <laughs> วัน วันเสาร์นะวันพระพรุ่งนี้วันโกน อืม อย่าอย่าลืมนะครับนะ พรุ่งนี้วันโกนพรุ่งนี้วันศุกร์นะพรุ่งนี้วันศุกร์วันโกนแล้วก็วันเสาร์ ตรงกับวันพระ นะครับก็ ถือศีลไปนะ ใครไม่ถือศีลไม่รักษาศีลห้าก็อย่าทำ อย่าทำบาปมาแล้วกัน นะอย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นะจะกินสาโท นะจะเล่นอะไรก็อย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับนะ ทำแล้วกินแล้วก็เข้าห้องเข้าบ้านนอนซะอย่าไปออกหาเรื่อง แล้วก็ละเว้นนะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตละเว้นหน่อย ช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวร กรรมติดจรวดนะ <laughs> ระวังนะครับ ขายสาบทสาบานอะไรไว้ก็ระวังไว้นะกรรมมันเร็วติดจรวด นะ เออเอาลุง คงจะ ขอจบไลฟ์สด แค่นี้นะ <laughs> นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับนะ ลุง นานๆจะไลฟ์สดนะเกือบปีแล้วนะเนี่ย เกือบปีแล้วที่ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะตั้งแต่โดน YouTube ปิดสร้างรายได้แล้วก็เงียบกริบไปเลย <laughs> เอาครับได้เห็นบรรยากาศบ้านลุงแล้วต้นไม้สูงขึ้น นะต้นไม้สูงขึ้นแล้ว นะ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใครที่ นะครับใครที่ยังไม่ไม่ได้เห็นมานานแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยต้นไม้สูงขึ้นบรรยากาศ ร่มรื่นดีขึ้นนะครับคนที่ติดตามลุงมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่บ้านเป็นทุ่งนาเลยตอนเนี้ย ต้นไม้เยอะแหละ นะครับขอทุกคนโชคดีครับนอนหลับฝันดี อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้วันโกนวันศุกร์เนี่ยนะ วันโกน วันเสาร์นี่วันพระนะครับวันเสาร์นี่วันพระ นะขอให้โชคดีทุกคนนะครับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์